เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี ประชาชนมีความมั่นคงด้านอาหาร เป็นฐานสร้างรายได้ให้แผ่นดิน นี่คือวิสัยทัศน์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้นโยบายของรัฐบาล ที่ดูแลรายได้เกษตรกรให้เหมาะสม ลดอุปสรรคในการส่งออก เพื่อให้เกิดความคล่องตัว แสวงหาตลาดที่มีศักยภาพ ตลอดถึงการค้าชายแดน นโยบายสำคัญที่ต้องร่วมกันผลักดันสองประการใหญ่ๆนั่นคือ การปรับโครงสร้างผลิตสินค้าเกษตรให้ตรงกับความต้องการ และการสนับสนุนให้สหกรณ์ ให้กลุ่มเกษตรกร ที่ผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มบทบาทในฐานะผู้ซื้อพืชผล จนถึงการแปรรูป สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์อย่างบูรณาการ โดยเฉพาะการนำนโยบายและยุทธศาสตร์ไปแปลงเป็นแผนปฏิบัติ จัดสรรทรัพยากรและบริหารงานราชการทั่วไปของกระทรวงให้บรรลุเป้าหมาย และเกิดผลสัมฤทธิ์ตามพันธกิจที่ได้กำหนดไว้ทุกประการ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง มีความมุ่งมั่น ที่จะร่วมกันขับเคลื่อนงานของส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกหน่วยงาน เพื่อที่จะร่วมบูรณาการให้เกิดผลงานโดยเฉพาะการดำเนินงานภายใต้นโยบายของรัฐบาล และยุทธศาสตร์การพัฒนาของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
การขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลกระทรวง มาแปลงสู่การปฏิบัติ ในด้านการเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดพัทลุง ต้องใช้สรรพกำลังของทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้อง ทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งมีในพื้นที่จังหวัดพัทลุงรวม สิบแปด ส่วนราชการ หนึ่งรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและตัวพี่น้องเกษตรกร จำเป็นต้องผนึกสรรพกำลัง และบูรณาการงานเหล่านี้ร่วมกัน เพื่อผลักดันให้ภาคการเกษตรของจังหวัดพัทลุงมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นทั้งสามมิติ ทั้งในส่วนของมิติของตัวเกษตรกรและสถาบันเกษตรกร จะต้องมั่งคั่ง มิติของพื้นที่ทำการเกษตรในจังหวัดพัทลุงจะต้องยั่งยืน และมิติ ของผลิตผลทางการเกษตรหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องทางการเกษตรจะต้องมั่นคง นี่คือสิ่งที่เรามุ่งหวัง จะต้องทำให้เกิดขึ้นในจังหวัดพัทลุงให้จงได้
จังหวัดพัทลุง เมืองเกษตรยั่งยืน คือจุดยืนที่เข้มแข็ง ที่แสดงถึงความมั่นคง โดดเด่นของภาคเกษตรกร ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ ได้ดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพทางการเกษตรมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จนเป็นที่กล่าวขวัญกันว่า พัทลุง คืออู่ข้าวอู่น้ำ แหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของภาคใต้ ที่สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรมาเป็นเวลาช้านาน ด้วยเหตุนี้ จังหวัดพัทลุง จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ เพื่อให้สอดรับกับวิสัยทัศน์ของจังหวัด ในฐานะเมืองเกษตรยั่งยืน ไว้ห้าประเด็นยุทธศาสตร์ด้วยกัน ประกอบด้วย หนึ่ง การเพิ่มขีดความสามารถภาคเกษตรอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากการเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่น สอง พัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สาม การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน สี่ การพัฒนาคนและสังคมให้มีคุณภาพ ห้า เสริมสร้างการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ยุทธศาสตร์ดังกล่าว มีเป้าหมาย ตัวชี้วัด ตลอดถึงแนวทางมาตรการ การพัฒนาจังหวัด และกลยุทธ์ต่างๆอย่างชัดเจน สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง ได้มีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรจังหวัดพัทลุง เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาล ผ่านโครงการต่างๆอย่างสำเร็จดังนี้ ด้านข้าว เพิ่มรายได้แก่ชาวนาโดยการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบห้า ไร่ ซึ่งสามารถโอนเงินให้แก่เกษตรกรได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือน คิดเป็นจำนวนเงินกว่าร้อยล้านบาท สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรในวงเงิน ยี่สิบ ล้านบาท จังหวัดพัทลุง มีสถาบันแจ้งความจำนงเข้าร่วมโครงการ หก แห่ง วงเงิน ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท โครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อการผลิตแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรส่งเอกสารเบิกเงินชดเชยดอกเบี้ยแล้วจำนวน สาม แห่ง สี่สิบสี่ ราย ด้านยางพารา มีโครงการทั้งสิ้น สิบหก โครงการ จังหวัดพัทลุง ได้มีการดำเนินการช่วยเหลือไปแล้ว เก้า โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการสนับสนุนทุนหมุนเวียนแก่สถาบันเกษตรกร เพื่อใช้ในการรวบรวมยาง มีสถาบันเกษตรกรยื่นกู้จำนวน สิบเก้า แห่ง โดยได้อนุมัติเงินกู้กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท สอง โครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกรการแปรรูปยางพารา ด้านสินเชื่อเพื่อการลงทุน มีสถาบันเกษตรกรยื่นกู้จำนวน สี่ แห่ง อนุมัติและจ่ายเงินแล้วกว่า สามสิบสอง ล้านบาท สาม โครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบห้า ไร่ต่อครัวเรือน โอนเงินให้เกษตรกรแล้วจำนวน สี่หมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือน เป็นจำนวนเงินกว่า สี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาท สี่ โครงการสนับสนุนสินเชื่อเกษตรกรชาวสวนยางรายย่อย เพื่อประกอบอาชีพเสริม ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท จ่ายเงินกู้แล้วกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ห้า โครงการควบคุมปริมาณการผลิต โดยการปลูกแทนยางเก่าด้วยยางพันธุ์ดี หรือปลูกพืชชนิดอื่นแทน เช่น ไม้ยืนต้น ปาล์มน้ำมัน เกษตรผสมผสาน หก โครงการลดต้นทุนการผลิต โดยการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร เป้าหมาย เก้าร้อย ราย ดำเนินการได้ถึง เก้าร้อยสี่สิบหก ราย เจ็ด โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยี โดยผ่านกระบวนการครูยาง เป้าหมาย สี่ร้อยยี่สิบ ราย ดำเนินการได้ สี่ร้อยยี่สิบสอง ราย แปด โครงการผลิตเพื่อเสริมรายได้ในสวนยางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการปลูกพืชคลุมดิน และปลูกพืชแซมยาง กับสนับสนุนเงินกู้เพื่อใช้ในการดำเนินการ เป้าหมาย แปดสิบ ราย ดำเนินการได้ทั้ง แปดสิบ ราย เก้า โครงการมูลภัณฑ์กันชน เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง จากการเปิดตลาดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีปริมาณยางเข้าตลาดกว่า สี่พัน ตัน ส่งผลให้เกษตรกรชาวสวนยาง สามารถขายยางได้ในราคาที่ดีขึ้น สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง จัดทำโครงการตลาดเกษตรกรจังหวัดพัทลุง โดยร่วมบูรณาการทุกหน่วยงาน ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อจำหน่ายผลผลิตจากการเกษตร เสนอขายผลผลิตที่ดี มีคุณภาพ และเป็นการเปิดตัวผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยได้ดำเนินการบริเวณถนนชัยบุรี หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง และตลาดเทศบาลตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน โครงการดังกล่าว สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้ทำการประเมิน และติดอันดับหนึ่งใน ยี่สิบห้า ของจังหวัดที่มีการดำเนินงาน โดยมีสินค้าปลอดภัยมากกว่าร้อยละห้าสิบ และผ่านมาตรฐานความปลอดภัยทุกรายการ ที่สำคัญ สถานที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีการบรรจุผลิตภัณฑ์มากกว่าร้อยละห้าสิบ จากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินงานโครงการพัฒนาเกษตรครบวงจร ในพื้นที่ที่มีศักยภาพระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบแปด เพื่อเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะ พระบารมีปกเกล้าชาวเกษตร ซึ่งมีพื้นที่เป้าหมายจำนวน แปดสิบเจ็ด แห่ง จังหวัดพัทลุง ได้รับรางวัลทั้งเขตตรวจราชการ และระดับประเทศทั้งสองรางวัล โดยได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ พร้อมเงินรางวัลจำนวน หนึ่งแสน บาท นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ ในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของเมืองเกษตรกรยั่งยืน เกษตรกรยั่งยืน พื้นที่ยั่งยืน และสินค้าที่จะผลิตยั่งยืน นี่คือสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันดำเนินการ เพื่อตอบสนองวิสัยทัศน์จังหวัดพัทลุง ในฐานะ เมืองเกษตรยั่งยืน ภายใต้การประสานงานของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรทุกคน ความโดดเด่นของจังหวัดพัทลุง ในฐานะเมืองเกษตรยั่งยืน เกษตรกรส่วนใหญ่ ได้ดำเนินการเกี่ยวกับด้านพืช ปศุสัตว์ และการทำประมง พืชสำคัญได้แก่ยางพาราและข้าว ส่วนปศุสัตว์ ที่ทำรายได้มากที่สุด ได้แก่สุกร ไก่เนื้อ และโคเนื้อ สำหรับการประมง คือปลานิลและปลาดุก เนื่องจากจังหวัดพัทลุง มีแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ ที่รู้จักกันในนาม ทะเลสาบพัทลุง สงขลา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปัจจุบัน ซึ่งมีพลเอกฉัตรชัย สาริกัญญะ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้กำหนดแนวคิดและหลักการในการบริหารราชการ โดยต้องทำทุกอย่างทุกวิถีทาง ให้เกษตรกรมีความสุข การผลิตสินค้าและบริการทางการเกษตร ต้องใช้ตลาดเป็นตัวตั้ง และได้กำหนดนโยบายสำคัญไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้เป็นปีแห่งการลดต้นทุนการผลิต ซึ่งทุกจังหวัด จะต้องดำเนินการในสี่เรื่องสำคัญ อันได้แก่ หนึ่ง ลดปัจจัยการผลิต สอง เพิ่มผลผลิตต่อไร่ สาม เพิ่มการบริหารจัดการ สี่ เน้นผลิตสินค้าตามความต้องการของตลาด สำหรับงานเร่งด่วน ที่จะต้องดำเนินการในรัฐบาลยุคปัจจุบันได้แก่ หนึ่ง การแก้ปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมาย สอง การลดต้นทุนการผลิต สาม การจัดทำฐานข้อมูลเกษตรกรที่ครอบคลุม สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาต่างๆได้ สี่ การจัดการเรื่องน้ำหรือภัยแล้ง ห้า การสนับสนุนเกษตรอินทรีย์ ส่วนนโยบายเร่งด่วนคือการแนะนำให้เกษตรกรเก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตร ศูนย์การเรียนรู้ต่างๆทั่วประเทศ ต้องเป็นแหล่งเรียนรู้และบริการข้อมูลโดยแท้จริง นำเอาการทำเกษตรทุกมิติมาขยายผล และดำเนินการให้ได้จริงเพื่อสร้างเกษตรกรให้เข้มแข็ง ประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของครัวเรือน จากหลักการ แนวคิด สู่นโยบาย และขยายผลลงสู่ภาคปฏิบัติ จังหวัดพัทลุง โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งหน่วยงานในสังกัด พร้อมแล้ว ที่จะขับเคลื่อนงานเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ของเกษตรกร เพื่อความอยู่ดีมีสุข ของพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดพัทลุง